ขาดปัดเม็ดเดียว เอาสายยาขาดปัดเม็ดเดียวดู <laughs> เออ
เลขอ่ะ
เออขาดปัดเม็ดเดียว
วิ่งที่บอก
เอาเอาชอบส่วนตัวเลย
เอาไปไว้จะหาวันทางหกซี่หน่อยเนาะ
อืมนั่งยืนยันตัวเดียว
เดี๋ยวเลย
โอ้ยนี่แหละขาดปัดเม็ดเดียวพี่น้อง ครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะเอาวันนี้ มาแล้วครับผมใครที่รอครับผม ใครที่รอเลขลับขาดปัดครับผม งวดที่แล้ว เนาะ ฟันมา ศูนย์แปด กับ สามหกพี่น้อง เนาะเข้าหกสามเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดบน ให้ ห้า หนึ่งเก้าครับผมเนาะเอาวันนี้รับขาดปัดมาแล้วแล้วก็มีชุดพิเศษชุด เลขหลุดด้วยพี่น้องเด้อ มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะแต่ว่าจะเป็นตัวไหน อย่าพลาดพี่น้องห้ามกระพริบตา เนาะ ใครที่อยาก เฮงอยากปัง คลิปนี้มีคำตอบครับ รอติดตามรับชมรับฟัง ขาดปัดเม็ดเดียวมาแล้วครับผมสำหรับ เลข ชุด
เออ
เลขชุดเลขลับ
อืม
สองตัวขาดปัด
ค่ะสวัสดี
เนาะ
สวัสดีทางช่อง
อ่า
YouTube แล้วก็สวัสดีทางเพจ
ครับผม
Facebook นะคะ
อ่า
มื้อนี้บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง
ครับผม
นะคะวันนี้บรรยากาศตอนแลงๆตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม อืม
ขาดปัดใครก็รอนะคะ ผู้ใดก็ถาทั้งเลขลับทั้งเลขชุดสามตัวเพิ่นที่มีด้วยกันสามคู่เพิ่นให้มาแล้วหนึ่งคู่
อืม อ่า ครับ อ่า
ยังเหลืออีกสองคู่
ครับผม
สองชุด ลับเกาหลีกับมี
อืม
เอฟ ซี เพิ่นถ่ายอยู่ดอก
ครับเกาหลีก็คือต้องรอโค้งสุดท้าย
ลับเกาหลีคงคือไทยอีหลีพี่น้องแม่นบ่ขาดปัด
ครับผมเนาะ อ่ารอโค้งสุดท้าย
อืม แต่ว่าจะลืมวันนี้พี่น้องนะ
อ่า
คลิปนี้ตามแนวทาง รัฐบาลไทย เดี๋ยวนะ อ่า ที่เลขสี่โตเพิ่นน่ะแม่มหาเฮง
หน้าแรกหน้าแรก
หน้าแรกเลยเลยเอานี่พี่น้อง
อืม
หลายท่านหลายคนอาจจะบ่เห็นในคลิป
ครับผม
เพราะว่ามิตรได้ไลฟ์สดมือนั่น
อืม
อันนี้แอดมินเจี๊ยบก็บ่เห็นดีว่าเพิ่นมี มีเลขสี่โตมันจังซี่เนาะ
อ่า
อืมจะโดนนั่นแหละ
ฮะ
จะโดนนั่นแหละ
โอ้เพิ่นให้แต่ตัวเลขมา
ถ้าโดนแล้ว ให้แต่ตัวเลข
มือมาก
เพิ่นบ่ให้สูตรมาว่ามาที่ไปที่มาเป็นแบบไหน
มา แม่น เออ
ถ้าเอาเองไม่ให้
เนาะ อ่างวดว่างหันก็คือ
อ่ะ
แตกตรงๆ
แตกตรงๆ
เนาะ อ่า
ใครที่ยังไม่เห็นคลิปนะ
ครับผม
เพราะว่ามันมีแต่ไลฟ์สดมือนั่น
ครับ
มาแบบด่วนๆพี่น้อง
มาแบบด่วนๆ
เพิ่นบ่เปิดเผย
<laughs> อ่าก็
เพิ่งเปิดเผย
แต่ว่าเลขงวดนี้ที่เพิ่นปล่อยมาพี่น้องห้าหกสี่
ค่ะ
ที่ไปที่มาก็คือเลขสี่คู่สี่ตัวนั่น
ค่ะ
เพิ่นมาจับใส่กัน
ค่ะ
ก็ได้ได้เป็นออกมาเป็นห้าหกสี่
ค่ะ
ได้พี่น้องเด้อ เนาะเข้าใจตามกัน
อืม
เนาะให้มาชุดนี้ อ่า ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าเลขที่ไปที่มาก็เห็นในตารางว่าพี่น้องแอดมินแยกออกมาแต่เพิ่นเพิ่นจับให้ก็คือห้าหกสี่
ค่ะ อืม
เนาะแต่ว่าก็ เป็นตัวกันห้าสี่ห้าแปดหกสี่หกแปด
ค่ะ
อาจจะซับไปซับมาอยู่หันระหว่างนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ อ่าตามนั้นเนาะสำหรับงวดนี้
อ่านี่แอดมินเจ็บเสียเมืองอันงวดก้อนเพิ่น
แต่ว่า อ่าอันนี้คืองวดที่ผ่าน
มีสามคู่พี่น้องมีสามชุดหนึ่งสองสาม ต่องวดเพิ่นให้มาชุดเดียวห้าหกสี่
อ่า
เผอิญมารอบนี้มันมันตรงกันเนาะ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้นี่ได้มาแล้วอีกคู่หนึ่ง
อ่า
อีกชุดหนึ่งพี่น้องนะ
อ่า
อ่านี่เขาจะมาตามชุดนี้แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องที่สำคัญ
ฮะ
ในในใน stream นี่
ฮะ
ชุดนี้มาแล้ว
อ้าวสุดลับขาดปั้ด
ลับขาดปั้ดไม่ใช่ลับเกาหลี
อ่า งวด
ใครรอ
งวดที่ผ่านมาแปดศูนย์กับสามหก
อ่ะ
เลขล่างออกหกสาม
บ่ครับ
อืม
อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องเลขมีแค่นี้
ค่ะ
เลขมีแค่นี้สรุปว่างวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ทั้งสามตัวพี่น้อง
ค่ะ
อ่า เนาะเอางวดนี้เพิ่นว่ามีมาแล้ว
มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เอา เดี๋ยวพี่เจี๊ยบสิเขียนให้แต่ชุดบนนะพี่น้องเด้อ
อ่า
นะเพราะว่าชุดนี้อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นจะจะเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวแอดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า
นี่พี่น้อง
อันนี้คือชุดต่องวด
ชุดต่องวด
ชุดต่องวด
นะ
อื
เดี๋ยวสิว่าไ่เห็น
ม
บรรยากาศตอนแรกๆพี่น้อง
ครับผม
นะ
ชุดต่องวด อ่า เนาะ ก็คือ บนวิ่งหก
อ่า
อ่าล่าง
อันนี้ก็ยังถิ่มบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันมีน้ำกันสามชุดสำหรับสามตัวบน
อ่า ครับผม อ่า
รอบนี้จะเปิดมาอีกชุดหนึ่ง
อ่ามาอีกมีทีเด็ดมาอีก ชุดหนึ่ง
เมียน
แล้วก็
ชุดโต๊ะตด
อ่าเลขเลขสองตัว
อ่า
ที่ที่เป็นเลขลับของเพิ่น
ลับ
อ่า
ขาดปั้ด
ครับผม
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะที่ทางคุณพี่น้อง
อ่า
ให้มันเจ็บจะเขียนให้
อ่า
เขียนให้
รอไปน้ำกันพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่า อ่า เพิ่งจะตามตัวเจออีกแล้ว
จะตามตัวพ่อ
ยากภารกิจยากเขายากน้ำพี่น้องพุ่น
ยากไร โอ้ยนาน้ำ
อ่าเสี้ยนเพิ่นไล่คิดคำนวณยังยังอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้แตกเส้นเลือดสมอง ยังอยู่ ยังบ่ทันได้แตกหรอก
ตายเลย
กำลังคิดหนักอยู่อย่างนี้
ตายไอ้บอลแล้ว
เพิ่นว่าเช็ดจังได๋จังสิได้สามตัวฝาก เอฟ ซี อีกว่าซั่นนี่ในงวดนี้พี่น้อง
อืม กำลังคำนวณ
เนาะ อ่าเป็นตัวไหนก็ว่าเลขตัวเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมนะ
เออตัวไหนตัว
นี่นะเจ็ดที่ศูนย์น่ะ
ฮะ
เจ็ดที่ศูนย์
ทักแน่เลยบ่
ฮะ
เจ็ดที่ศูนย์
ใช่ โอ้
เจ็ดที่ศูนย์น่ะ
บนวิ่งสี่บ่
สี่อืมสี่เดียว
ตัวเดียว วงกลมไว้หัน
อืม
อืม
มันสี่เลยหกไอ้ก่อนแหละทำกันทำกันแหละสี่นะ
อ่า โอ
อืม
้เอานอกจากห้าหกสี่แล้วมีอีกชุดหนึ่งเพิ่มเติม
ค่ะ
หืม
มีอีกชุดหนึ่งเพิ่มเติมก็คือตัวนี้บ่
ตัวนี้เลยนี่เลย
บ่นี่บ่นี่บ่
นี่ตัวนี้
ก็คือเจ็ดสี่ศูนย์
ไอ้ที่ตัวนี้
ชุดสามตัว
อืม
มาเพิ่มเติม
เติมเติมตัวโหลดตัวนี้ตัวลายตัว
หือ
ตัวลายตัว
โอ้
โอ้โห ทั้งเต็งพี่น้องทั้งนอนทับทั้งกิ่งทับ
เออ โอ
บอกมันยังมั้นยังทับกันมั้งล่ะ
เจ้าฝันบ่เจ้าฝันบ่หลัง
อ่ะ
ฝันฝันว่าจะสี่หกมือวันก่อน
หลังปล่อย
ฮะฝันมาจากไหน
สี่หกมา คู่กันอยู่
หลังเจ้าปล่อยออกแนวทางออกไปเลยเจ้าฝันมือขึ้น
ฝันฝันมันขึ้นแล้วมันมันผมแม่สองสามมือขึ้นหลังแล้ว
อ่า
มัน
สองสามมือขึ้นหลัง
สี่หกเฮี้ยกันอยู่
เลข
สี่กับหกเคียงกัน
เฮี้ยกันเฮี้ยกันอยู่ มันมันอยู่คู่กันนะ
นอนเฮี้ยงกันสองลอง
เฮี้ยกันสี่หกอยู่คู่กันก่อน
ตัวตัว เลขสี่อยู่ข้างหน้าบ่
จะจำไว้จะไปสี่หกอยู่จะไปนาหลังมาจับมาจำไม่ได้เออมาจำสี่กัน
โอ้เพิ่นจำบ่ได้ว่า
อื
ได้นานได้หลังแต่ว่ามีเลขสี่กับเลขหก
ม
อืม
อืม
โอ
ห่วย้
เพิ่งเพิ่นสิมาย้ำให้อีกฮะ
เออแต่ว่าเจ้าให้มามันห้าหกสี่
คือเขาวันน่ะ
เออ
โอ
อืม
แต่ว่าเพิ่น้ฝัน
ถ้าคนสว่างเขามามันเด็กภาษาเตียนเนาะ
โอ้เออเนาะภาษาจีน
โอ้ห้าหกสี่ตี
อืม
บางคน
ไม่รู้เนาะ
แต่ว่าเจ้าเห็นนั่นเลขสี่กับเลขหก
มาคู่กันเนี่ย
ซ้ำนั่นอยู่คู่กัน
อืม
ห่วยพี่น้องฟังมึง้เอาเด้อ
โอ เอา
ก็คือเอา
เลขสี่กับเลขหกอยู่คู่กันขาดปัดพี่น้อง
ครับผมอืม
เขียนอะไรแม่เขียนที่ศูนย์เขียนไหม
เจ็ดสี่ศูนย์พี่น้อง
เอาอันเจ็ดสี่ศูนย์นี่เป็นเลขชุดที่ว่าแปดศูนย์กับหกสามมาหันแม่นบ่นี่
เขียนอะไรไหม ขีดตัว
ฮะ
ขีดตัว
บ่
เอองวดนี้มามากก็คือได้สองคู่นี่
ตัวคู่นี่อืมเป็นหกสามตัวตัวนี้ตัวนี้คือ
อืม
ตัวนี้คือแต่มันออกคือตัวกับตัวตัวเลย
ฮะ
ตัวตัวนี้ตัวตัวนี้คู่ออกคู่เลยทั้งตัวนี่ว่าไงไป
อื ม
อื
หาหกสี่กับเจ็ดสี่ศูนย์ออกตัวไหนแต่มัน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 
ม
อืม
ถึงสองวันแล้วสามตัวนะ
อืม
เจ็ดสี่ศูนย์
มันถือไปสักงวดแล้วก็
สองวันแล้ว
สองงวดแล้ว
เจ็ดสี่ศูนย์นี่บ่
เออ
เจ็ดสี่ศูนย์
โอ้
แล้วความกันที่ที่หกเนาะมันก็มันก็มันก็หาหนึ่งเก่ามันออกหาหนึ่งเก่าหนึ่งมาเอาหาหนึ่งมา
อ่า เออ
เดี๋ยวมันเนี่ยมันเจ็ดสี่ศูนย์
อื
อื
ม
ม
เจ็ดสี่ศูนย์
เอาพี่น้อง
จะถ่ายเบิ้งมือจะถ่ายก็มันไม่คู่ได้สองตัวมันมันเดี๋ยวเลย
อ่า
ยังเหลืออีกชุดหนึ่งพี่น้อง
แต่ว่าอ่า
สามตัว
ที่ไม่ต้องรอครับผมจะให้แอดมินเพิ่นเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
ชุดสองตัวที่ทุกคนรอคอย
ชุดนี้พี่น้องชุดนี้เนาะชุดนี้
อ่า อ่าชุดนี้ที่เพิ่นให้มาพี่น้อง เพิ่งได้มาสดสดร้อนร้อน
อืม
เนาะ อ่า เอา แล้วก็เพิ่นจะมาเพิ่มให้ก็คือชุดสามตัวอีก ชุดหนึ่ง เนาะ
ตัวไปแล้วตัวด้วยตัวโหลดตัวโหลดตัวด้วย
โตดรถโตดรถว่าจะได้พี่น้อง
ต้นต้นเลย
ไปความตรงมันท่านจักตรงจะได้ไว้ซิ
อืม
เออเอา แต่มี มีตัวไหน มาเพิ่มเติมในพี่น้องเด้อ
อ้าวนี่เป็นชุดลับนี่เด้อพี่น้องเด้อชุดนี้
อ่า
เปิดขึ้นมาแล้วพี่น้องเอาเมืองชัดๆ
อ่า อ่าเบิ่งชัดๆ เนาะ
แต่ว่ารอบนี้พิเศษพิเศษซีซีหรือบ่ได้กลับยาก กลับไปซื้อใหม่
โอ้
รอบที่แล้วให้แปดศูนย์ตัวดังแห้ง
อ่า
ออกชุดนี้ถ้าเป็นตัวกลับด้วยพี่น้องเมืองดีๆนะเมืองดีๆนะรอบนี้ไม่ได้ต้องกลับเลยสี่สี่กับหนึ่งเจ็ด
อ่า อ่า
ว่าทำมันให้มันออกกันให้มันออกกันนี่ก่อนออกห้าหกสี่มันออก
เจ็ดหนึ่ง
ห้าหกสี่ให้มันออกกันสองสองสี่สี่นั่นแหละยาย
โอ
ออกเลยนี่อืม้
อืม
คือมาสองตัวสองตัวนี้สองตัวมาตัวนึง
เลขเขาเจ้ามาจังสี่แหละพี่น้อง
ครับผม
ออกมาจังสี่เขาก็ยกจังสี่แหละ
อืม
นะคือจังรอบนี้คนบ่มักนี่ตัวนี้
อ่า
บ่สิบเจ็ดมา
คนมักตัวนี้
คนไม่ชอบ
ฮะ
อ่า
สิบเจ็ดมาสิบเจ็ด
อืม
ค่ะ
อืมเอา มาสายแสงยังไงนึง
สายแสง
เอาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว
อ่ารอสักครู่นะคะ ชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มาแล้วนะคะ สี่สี่กับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลยพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
อืม
เนาะค่ะเนาะ
บ่กลับหรอก
โอ้ไม่ต้องกลับ
บ่
งบ
บ่ต้องกลับเลย
บ่บ่บ่เอาตรงเดียว
งบหน่อยว่าต้องกลับพี่น้องแนวทาง
เอาตรงเลย
ยิบสลากกินแบ่งไว้นี่เลยเลขแบบคนบ่มักจังซี่แหละ
คันที่สี่น่ะ
บ่กลับแต่สี่สี่ไปซื้อ
แต่ว่าซีซีกลับได้ <laughs> อืม เนาะ มีสองคู่สองหางได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะเดี๋ยวมันยันบ่เห็นมันในกล่องบ่เห็น
ไม่จะมัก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 สิบเจ็ดเหมือนยายสิบเจ็ดลางมักสิบเจ็ดลาง
อืมกาก็เบิดละพี่น้องเอ้ย
โอ้ เนาะ
นะ
ได้บ่
อืมไล่แหงไล่เติม
ได้บ่
เอาพิจารณาเอาสี่สี่
เอาจะให้เห็นชัดๆพี่น้องเดี๋ยวก็จะบ่เห็น
แต่อันไหนคิดว่าเป็นนั่น เห็นป่ะอันไหนคิดว่าเป็นดิ
อ่า
อืม
ไม่มือเขียนเนาะ
เอา
อ่า
มันมือเขียนเนาะ
อืม
เอาพี่น้องชุดเลขลับครับผมสองตัว
รับ
เนาะ
ขาดปัด
เอาชัดเจนแล้วบาดพี่น้องเอ้ย ชัดเจนเนาะ
อ่า
อ่า นี่คือชุดสองตัวที่เพิ่นได้มา
อืม
เนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง อ่าพิจารณาเบิ่งเอา
อ่า
เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับชุดสองตัวแต่ชุดสามตัวให้มาเพิ่มก็คือเจ็ด ศูนย์สี่
อืมเจ็ดสี่ศูนย์
บ่
นี่เอาเจ็ดที่เอาเจ็ดที่ดู
ชุดสามตัวเพิ่มเติม
อืม
เจ็ดสี่ศูนย์
เดี๋ยวเมื่อเนี่ยนะเมื่อสุดท้ายเนี่ยวิ่งเอาวิ่งบนอย่างเดียวเลย
เออวิ่งเพิ่นกระถ่ายดิวิ่งตัวเดียวยังไม่มา
โอ้ชุดเลขวิ่ง
เมื่อเมื่อเก่ามาเอาก่อนเอาก่อนนั้นมัน
อ่า
โอ้
หกเนาะ
อืม
มือสุดท้ายหมดเลยพี่น้อง
ครับผมจังรอน้ำกัน
ถามว่าท่านก็สิไล่สดคือเอา
อืม
แล้วเสาสองโมงสองสองโมงสอง
เอาชุด ชุดสามตัวเพิ่มเติม เนาะหลังจากให้ห้าหกสี่มา
วิ่งบนอย่างเดียว
ค่ะ
เพิ่นให้มาเพิ่มอีกคือเจ็ดสี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ชุดสามตัวจะสับสนนะพี่น้องเนาะ อ่าแคปหน้าจอไว้
โตดเลย
อ่าโอ้ อ่าจะบนมาบนมาล่างไม่รู้เนาะแต่ที่แน่ๆ อ่าใครงบน้อยงวดนี้ห้ามพลาดงวดที่ผ่านมาสามตัวแตก
บ่ ทีมบนนี่ไป
อืม
เนาะ
ล้างเอาที่ล้าง
อ่าฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีทุกคู่ทุกคน
บนนี้ไหนล้างบนนี้ล้าง
เนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอให้มีโชควิมานครับ สวัสดีครับ